อืม นานแล้วที่ไม่ได้มีวันหยุดที่ไม่ต้องปลอมตัวเป็นเหมยหลิง วันนี้ฉันจะทำอะไรดีนะ ซึซึเมะ อะ อะไรน่ะ ฉันหันกลับไปเมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อ แล้วบางอย่างก็ถูกพ่นมาใส่ฉัน ฮ่าฮ่า บาบากับคนอื่นๆพาฉันไปฮาราจูกุมาเมื่อวาน ฉันเจอน้ำหอมดีๆที่เหมาะกับเธอด้วย อะ ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวนะ ไปฮาราจูกุมาเหรอ แบบว่าออกไปนอกโรงแรมน่ะเหรอ อืม บาบากับโอตาพาฉันออกไปเที่ยวมาล่ะ นั่นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ จำเรื่องคราวก่อนที่เธอเกือบถูกทำร้ายไม่ได้หรอ บาบะ ถ้าโซริวรู้ว่าคุณแอบพาเธอออกไปนอกโรงแรม คุณต้องเดือดร้อนแน่ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง เขาไม่รู้หรอก ใช่ บางทีฉันควรจะบอกโซริวก่อนที่เหมยหลิงจะถูกทำร้ายอีก นี่ วันนี้เป็นวันหยุดไม่ใช่หรอซูซูเมะ ปกติเธอทำอะไรในวันหยุดน่ะ เอ๊ะ คือว่า ไหนๆฉันก็เป็นอิสระทั้งที ฉันอยากจะลองทำอะไรที่สาวๆธรรมดาเขาทำกันน่ะ ฉันก็ซักผ้า ทำความสะอาด ทำอาหารเก็บไว้กินสำหรับ1อาทิตย์ ฟังดูบ้านๆจัง ฉันชอบผู้หญิงแบบนั้น พวกเธอมักจะเป็นคนที่เอาใจใส่มากๆเวลาออกเดท พูดเรื่องผู้หญิงอีกแล้วเหรอ ไม่รู้สึกเบื่อบ้างหรือไง ผู้ชายชอบความตื่นเต้นจากการไล่ตามมากที่สุดนะ นายน่าจะแบ่งพลังนั่นไปให้ใครบางคนที่อยู่แถวๆนี้ได้บ้าง ประหยัดพลังงานมันดีกว่าน่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า อ่ะ อยู่กันพร้อมหน้าเลย เรียวสุเกะและโซริวเข้ามาในห้องด้วยกัน คุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับ เรื่องผู้หญิงที่ทำอาหารและงานบ้านได้นี่เยี่ยมจริงๆ นายคิดอย่างนั้นไหม โซ เรื่องผู้หญิงอีกแล้วเหรอ ไม่รู้สึกเบื่อ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันเพิ่งได้ยินประโยคแบบเดียวกันเมื่อกี้ เพราะงั้นช่วยพูดอย่างอื่นบ้างได้ไหม ชิ ฉันกำลังยุ่งอยู่กับยัยผู้หญิงนั่น ไม่มีเวลาจะมาคิดเรื่องนั้นหรอก ฉันเหรอ นั่นมันหมายความว่ายังไงน่ะ ว้าว ฟังดูเร่าร้อนจังเลย ทำไมไม่แต่งงานกับเธอล่ะ ฉันหมายถึงฉันยุ่งเพราะต้องคอยดูแลเธอ เอ๊ะ ในที่สุดนายก็สนใจเธอแล้วเหรอ เพราะหัวเสียจากการที่ทุกๆคนยิ้มเยาะเขา โซริวชักปืนออกมา นายเลิกทำแบบนั้นได้ไหม มันน่ากลัวนะ พูดถึงผู้หญิงที่ทำอาหารได้ คราวก่อนคุณหนูลี่ทำออมเล็ตอร่อยๆให้คุณโอกินด้วย เนาะ ฉันเองก็อยากลองบ้างจัง ฉันด้วย ฉันเบื่ออาหารของโรงแรมจะแย่ แล้วเธอก็จะได้เสิร์ฟใส่จานที่โอตะทำให้ฉันคราวก่อนด้วยเลย เอ๊ะ แต่ฉันเพิ่งจะหัดทำ เป็นครั้งแรกที่ฉันลองทำพวกเครื่องปั้นดินเผาน่ะ ไม่ใช่เพราะพ่อของฉันตื้อให้ทำให้ฉันหรอ เขาเป็นแฟนตัวยงของนายเลยโอตะ ฉันว่าเขาต้องชอบมันมากแน่ๆ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้ทำออมเล็ตให้พวกเรากินได้ไหมเหมยหลิง เอ๊ะ อ่ะจริงสิ เพราะเรียวสเกะอยู่ที่นี่ เธอก็เลยเรียกฉันว่าเหมยหลิง ก็ได้นะคะ แต่ว่าคนอื่นๆไม่ติดธุระอะไรหรอ ฉันขอผ่าน ฉันด้วย มีเรื่องต้องไปทำ และดูจากสีหน้าของนาย มันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆ ฉันไปด้วย เอาสิ ยังไงก็เถอะ เหมยหลิงปรบมือเพื่อให้ทุกๆคนเงียบ ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อน แล้วทำไมฉันถึงต้องเป็นคนมาซื้อ นี่มันงานของอินุอิไม่ใช่หรอ น่า เรียวสุเกะบอกว่าจะมากับฉัน แต่บาบาลากเขาออกไปพร้อมกับสีหน้าเหมือนกับมีแผนร้ายอะไรบางอย่าง โซริวกับฉันเลยต้องมาซื้อของกันตามลำพัง <laughs> รู้สึกแปลกๆที่ต้องมาซื้อของกับเขา มีอะไรน่าขำเหรอ ไม่มีค่ะ ฉันหัวเราะเบาๆระหว่างที่หยิบตะกร้าสำหรับใส่ของ บางทีฉันน่าจะทำออมเล็ตกับซอสเดมิเกลส ตามใจเธอเถอะ แค่นั้นอาจจะไม่พอ เพราะงั้นฉันจะทำสลัดเพิ่มด้วย ฉันเดินตรงไปที่แผนกขายผัก แล้วโซริวก็ตามมาโดยไม่พูดอะไร ผักกาดหอม มะเขือเทศ นั่นอะไรน่ะ เอ๊ะ อ๋อ ดูเหมือนเขาจะมีตัวอย่างให้ชิมนะคะ เขียนว่าผักออร์แกนิก ถ้าวางของกินไว้แบบนั้น ใครๆก็เอายาพิษมาใส่ได้นะสิ ไม่มีใครวางยาหรอกค่ะ ฉันรู้ แต่ว่า นี่อะไรนะ มะระค่ะ หน้าตาเต็มๆมันเป็นแบบนี้นี่เอง คุณคิดว่ามันแปลกเหรอ ฉันไม่เคยมาซื้อของแบบนี้น่ะ เลยไม่เคยเห็นพวกผักแบบเดิมๆอย่างนี้มาก่อน จริงเหรอคะ การได้พาโซริวมาเห็นอะไรที่ไม่รู้จักมาก่อนแบบนี้ ก็รู้สึกดีเหมือนกันแฮะ เขาดูสงสัยเล็กน้อยระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆ และฉันก็อธิบายหลายๆอย่างให้เขาฟัง นี่ นั่นใช่ คนที่เข้าไปในออฟฟิศของ Ice Dragon บ่อยๆไงล่ะ น่ากลัวจัง ฉันได้ยินเสียงของพวกผู้หญิงกำลังคุยซุบซิบกันระหว่างที่เขามองโซริว ฉันเองก็เคยคิดว่าโซริวน่ากลัวเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นฉันเลยเข้าใจความรู้สึกของพวกเธอ แต่พวกเธอก็ไม่น่าจะพูดตรงขนาดนี้นี่ นั่นมันไม่มีมารยาทเลย ช่างเถอะ ฉันชินแล้ว โซริวพูดอย่างใจเย็นทันทีที่เขาสังเกตถึงสิ่งที่ฉันกำลังมองอยู่ แต่ว่า มันน่าเศร้าออกค่ะ มันจะไม่ดีกว่าหรอถ้าถูกรักมากกว่าถูกเกลียด คนธรรมดาก็มักจะคิดแบบนั้นแหละ แต่สำหรับคนอย่างฉันมันง่ายกว่าที่จะถูกเกลียด ไม่ว่าคุณจะมีชีวิตยังไง แต่คุณก็ยังเป็นคนนะคะ คุณก็ยังรู้สึกเสียใจ เธอ ชิ อยู่กับเธอนี่มันสับสนจริงๆ คะ ไม่เคยมีใครพูดกับฉันแบบนั้นมาก่อน ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงคิดแบบนั้น ก่อนหน้านี้โซริวเคยบอกเหมยหลิงว่าไม่ควรคาดหวังที่จะมีความสุข แต่นั่นจะจริงหรอ มันน่าเศร้าเกินไปที่จะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เอ๊ะ ฝนตก พอเราซื้อของเสร็จ เมื่อเราเดินออกมาได้สักพัก เราก็ติดอยู่กับฝนตกหนักในช่วงเย็น จะไปถึงโรงแรมก็ไกลพอสมควร ฉันจะกลับไปซื้อร่ม รออยู่นี่นะ อะ โอเคค่ะ โซริวใช้มือของเขากำบังตัวเองจากฝนแล้วย้อนกลับไปทางที่เราจากมา เขาหายไปนานจัง ฉันยืนอยู่คนเดียวในขณะที่ฝนเริ่มตกแรงขึ้น แล้วจู่ๆฉันก็รู้สึกถึงใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังฉัน ขอบคุณสำหรับร่มนะ โซ หืม เธอพูดกับฉันเหรอ อะ ขอโทษค่ะ ฉันจำคนผิดน่ะ ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย ไปพูดกับคนที่ไม่รู้จัก นี่ เธอน่ารักมาก แบบว่าสวยมากๆเลย คะ รอแฟนอยู่เหรอ ทำไมไม่ลืมเขาแล้วไปกับฉันแทนล่ะ เราไปหลบฝนกันที่โรงแรมตรงหัวมุมโน่นก็ได้นะ นี่ หยุดนะ น่า ไปด้วย เวอร์ ผู้ชายคนนั้นยืนตัวแข็งทื่อทันทีที่เขาเห็นโซริวที่กำลังยืนมองอยู่จากข้างหลัง อะไรน่ะ แฟนเธอคือผู้ชายล่ำๆคนนั้นน่ะเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็อย่าแต่งตัวแบบนั้นสิ กรี๊ด ผู้ชายที่กำลังจีบฉันผลักฉันล้มลงแล้ววิ่งหนีไป โอ๊ย ชิ ทำบ้าอะไรอยู่นะ ขอโทษค่ะ นี่ โซริวดึงฉันขึ้นมาจากพื้นแล้วใช้เสื้อตัวนอกของเขาคลุมไหล่ของฉันเอาไว้ ใส่นี่ซะ เอ๊ะ ทำไม อ้า เสื้อของฉันมองทะลุได้เลย ผู้ชายคนนั้นบอกว่าฉันไม่ควรแต่งตัวแบบนี้เพราะอย่างนี้เองสินะ น่าอายชะมัดเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันซ่อนความอายไว้ภายใต้แขนเสื้อ แต่เมื่อฉันพยายามจะยืนขึ้นฉันกลับเดินเซ ข้อเท้าคงแพลงตอนที่ฉันล้ม เธอนี่น่ารำคาญจริงๆ รู้ตัวไหม โซริวพูดพลางหันหลังให้ฉันแล้วคุกเข่าลง เอ๊ะ รีบขึ้นมาก่อนที่ฉันจะทิ้งเธอไว้ที่นี่ โซริวแบกฉันขึ้นหลังของเขา เดินไปตามถนนที่ไร้ผู้คนท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย เขาแบกฉันได้อย่างสบายๆ ฉันรู้สึกได้ถึงร่างกายที่อบอุ่นของเขาผ่านทางเสื้อที่เปียกโชกของฉัน รู้สึกถึงหัวใจของฉันที่เริ่มเต้นรัว ทำไมหัวใจของฉันถึงได้เต้นเร็วแบบนี้เนี่ย เขาจะได้ยินหรือเปล่านะ ฉันอยากจะกลบเสียงหัวใจด้วยการชวนคุย แต่จะคุยอะไรดีล่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้ยืมเสื้อคลุมแล้วก็ให้ฉันขี่หลังนะคะ เธอต้องทำงานให้หนักเพื่อเป็นการตอบแทน คำพูดของเขารุนแรงแต่น้ำเสียงของเขากลับอ่อนโยน กลิ่นของเธอไม่เหมือนทุกที เอ๊ะ ฉันเหรอคะ อ๋อ เหมยหลิงฉีดน้ำหอมใส่ฉันก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะ จริงสิ โซริวไม่ชอบผู้หญิงเพราะเขาเกลียดกลิ่นน้ำหอมนี่ ฉันขอโทษค่ะ คุณไม่ชอบน้ำหอมใช่ไหม ฉันจะถือว่าการเงียบคือคำตอบแล้วกัน ทำไมฉันต้องมีกลิ่นน้ำหอมในวันนี้ด้วยนะ ไม่หรอก ไม่ว่าเธอจะมีกลิ่นแบบไหน ฉันก็ไม่รังเกียจหรอก ซูซูเมะ คะ นี่ฉันกำลังฝันไป หรือว่าเขาเพิ่งจะบอกว่าเขาไม่รังเกียจนะ แล้วเขาก็ยังพูดชื่อฉันด้วย เมื่อกี้คุณเพิ่งจะพูดชื่อฉันเป็นครั้งแรกหรอ คุณจำชื่อฉันได้ พูดมากเดี๋ยวก็กัดลิ้นตัวเองเข้าหรอก หลังจากที่เขาบอกให้ฉันเงียบ ฉันกลับยิ่งกังวลถึงเสียงของหัวใจฉันที่กำลังเต้นแรงมากขึ้นไปอีก แปลกจัง ถึงเราจะไม่พูดอะไรกัน แต่ฉันกลับไม่รู้สึกอึดอัดเลยสักนิด ฉันกลับรู้สึกสบายใจอย่างที่สุด ใกล้ถึงแล้ว โอเค ฉันตอบ อยากให้ช่วงเวลานี้อยู่นานขึ้นแม้วินาทีเดียวก็ยังดี ขออนุญาตค่ะ เรียกเหรอคะ ไม่กี่วันต่อมา ในขณะที่ฉันกำลังทำงานตามปกติ เพจเจอร์ก็ดังขึ้น ฉันถูกเรียกให้ขึ้นมาที่ห้องรับรองของผู้บริหาร คุณอิจิโนมิยะ โซริว และโอตะอยู่ที่นี่ พวกเขาดูประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นฉัน ซูซูเมะ ฉันไม่ได้เรียกเธอมานะ แต่เพจเจอร์มันดังนี่คะ มันคงเสียละมั้ง ไม่หรอก ฉันเรียกเธอมาเอง คุณอิจิโนมิยะกวักมือเรียกฉันให้เข้าไปหา แล้วโยนบางอย่างมาให้ฉัน ชุดกี่เพ้า ทำไมคะ เขานั่งกลับลงไปบนโซฟา มุมปากของเขายกขึ้นเปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม เปลี่ยนชุด เธอมีงานดูตัวต้องไป คะ แต่กำหนดการวันนี้ไม่มีนี่คะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันไม่ได้เตรียมการดูตัววันนี้นะ ฉันรู้ ฉันทำเอง คนรู้จักของฉันอยากจะสร้างเส้นสายกับเบลคริกเก็ตน่ะ ฉันคุยกับไซมอนเรื่องนี้แล้ว เอ๊ะ แต่เหมยหลิงไม่อยากแต่งงานนี่ แล้วมันจะไม่เสียเปล่าหรอคะ นาย ทำไมคุณอิจิโนมิยะถึงยิ้มล่ะ เข้าใจละ นี่คงเป็นเรื่องที่นายวางแผนไว้ก่อนหน้านี้ละสิ เป็นวิธีที่ดีที่จะฆ่าเวลาใช่ไหมล่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะได้เห็นการดูตัวนะเนี่ย เอ๊ะ โซริวถอนหายใจด้วยความรำคาญใส่ทั้งสองคนผู้ซึ่งกำลังหัวเราะร่า จะบอกว่านายอยากสนุกจากการไปดูการดูตัวนี่น่ะเหรอ พวกนายนี่มีเวลาว่างมากเหมือนเคย เอ๊ะ คนพวกนี้ ฉันเป็นแค่ของเล่นสำหรับพวกเขาสินะ